ยังคงสนุกกันต่อกับแชมป์สองสมัยหมาดๆนะครับอย่างทีมตลาดต้นไม้ไก่คู่ใครจะเอาชนะข้อนี้ไปได้นี่ไปให้กำลังใจกับพวกเขากันต่อได้เลยครับ
เอามานะฮะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะปูเนื้อแน่นๆทั้งตัวเอาไปอบโอ่งนะฮะโอ่งใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะโอ่งมังกรอย่างนี้เลยนะแล้วทำไมต้องเอาปูไปอบในโอ่งแล้วโอ่งกับปูมันเกี่ยวข้องยังไงถามเจ้าของเลยนะฮะคิดขึ้นมาเป็นยังไงเพราะอะไรอย่างไรสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อวันลีใจเย็นนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคลองน้ำเค็มทันใจค่ะ
โอ้ โอ้ที่ไหนฮะจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดจันทบุรีค่ะ อำเภอแหลมสิงห์ค่ะ
ตอนนี้เรางงหลายอย่างหนึ่งงงเรื่องโอ่งสองงงเรื่องปูอบโอ่ง นะแอบเห็นมังคุดด้วยอะไรต่างๆตกลงเขาคืออะไรครับ
ปูอบในโอ่งอะค่ะ โอ่งมังกร
อ่าโอ่งอย่างนี้เลยใช่ไหมใหญ่ๆนี้เลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนี่มันเป็นปูอะไรครับเนี่ย
เป็นปูกระตอยค่ะ เป็นปูทะเลค่ะ
เอ ปูนักเลงอย่างที่บอก
นักเลงปูกระตอยถ้าเป็นภาษาใต้ไงพี่ปูกระตอยปูกระตอยแป๊บเดียวมันต่อยเลยอ่ะปูกระตอย
นะ อันนี้เป็นเจ้าเดียวในในประเทศไทยเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยจ้ะ
โอ้แสดงมันต้องมีกรรมวิธีที่ไม่มีใครเลียนแบบได้นะเนี่ยมันทำไมต้องไปไปไปเป็นโอ่งล่ะฮะคุณคุณนิด
เกิดจากปัญหาการแก้ปัญหาตรงที่เราไม่มีภาชนะใส่ปูที่เราทำปูอะค่ะ
ครับ
ก็เลยเอาของที่ไม่ได้ใช้มาใช้ประโยชน์อะค่ะ
เอามาเก็บ เอาท่านผู้ชมดูดีๆนะพวกเราเหมือนกันนะบางสิ่งบางอย่างเกิดสิ่งมหัศจรรย์ด้วยความบังเอิญ
ครับ
หรือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเท่านั้นแหละ
ครับ
เลือกปูก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเลือกอย่างไรครับ
คือตัวขาเขาจะไม่หลุดเลยอะค่ะขาเขาจะอยู่
โอ้ขาหลุดหลุดเราไม่ได้นะ
ค่ะ
ขายังอยู่ครบ
อยู่ครบหมดทุกอย่างต้องครบหมดนะทีนี้ขั้นตอนขั้นตอนอ่ะนะลงรายละเอียดขั้นตอนให้ให้ให้หน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนะคะเราก็เอาปูมาทำความสะอาดตัดขาแกะกระดองใช่ไหมคะ
เริ่มจากยังไงฮะ อ่ะ
แล้วก็เอาไปนึ่งแล้วก็ทอด น้ำมันนะคะ ทอดแล้วก็ไปสลัดเครื่องสลัดน้ำมันแล้วก็ผัดไปซอสมังคุดนะคะ
โอ้โห โอ้ทำไมมังคุดล่ะทำไมมังคุดล่ะ
กลุ่มเราอะค่ะจะแปรรูปมังคุดเยอะ
ครับ
เพราะนั้น ขั้นตอนการผลิตมังคุดนะคะเขาก็จะเหลือน้ำทีนี้ว่าเราไปใส่พริกใส่กระเทียมไปก็กลายเป็นซอสอะค่ะมันจะเป็นเอกลักษณ์เราเลย
โอ้โห โอ้ มาได้ตรงนี้ด้วยอีก
ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เรามาสต็อกของที่เราจะบรรจุอะค่ะอันนั้นถ้าเราทำทีนึงประมาณ ปูเป็นตันนะคะเพราะนั้นภาช้นะที่เราใส่ค่ะ
โอ เยอะเลย โอ
ภาชนะที่เราใส่เนี่ยค่ะมันก็
้
ขาดแคลนเนาะ
โอ
เราก็เลยไปเอาโอ่งที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยค่ะเอามาใส่ปูน
้มีหน้า โอ้ก็เลยตรงนี้เลย
แต่ว่าต้องเว้นตรงกลางไว้นะคะเพื่อให้ไฟมันส่องถึงอะค่ะ
ฮะ ส่องอยู่กี่วันครับ
เอ่อวันละชั่วโมงเดียวจ้ะ
อ๋อวันละชั่วโมงแล้วกี่
อ่าไล่ความชื้นไม่ให้ปูที่เราเก็บไว้มันเป็นลาจ้ะไล่ความชื้นวันละชั่วโมงพอมีออเดอร์เข้ามานะคะเราก็เอาเข้าเตาอบลมร้อนอีกครั้งหนึ่งในอุณหภูมิ
ยังไม่
ยังไม่จบ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
คือดูแลลูกค้าเต็มที่ดูแลคุณภาพของปูกระตอยอย่างเต็มที่
อยู่ได้นานถึงแปดปีจ้ะ
ใส่มาเป็นเป็นเป็นกล่องอย่างนี้เลยครับ
จ้าเป็นกล่องค่ะสองร้อยกรัม
อ๋อนี่สองร้อยกรัมนะ
สองร้อยกรัม
สองร้อยกรัมเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้โอ้โอท็อปด้วยเหรอฮะเนี่ย
เป็นโอท็อปห้าดาวจ้ะ
โอ้โห
ห้าดาวเลย
โอ้โหสุดยอดเลยรสชาติเขาจะเป็นยังไงคะคุณนิดรสชาติยังไงคะ
เออจะได้รสของมังคุดเลยค่ะหวานอมเปรี้ยวจ้ะ
คือผมอยากรู้มากตอนนี้ผมอยาก
ทดลอง
เอาตรงนะ
ได้ได้รสมังคุดไหม
ได้รสมังคุด
อ่าน้ำพี่แปะเชิญมาอ้าวอ้าวอืมโอ้จิ้มซอสแล้วนะครับเช่นได้ได้รสอะไรบ้างครับ
ก็กินไปแล้วมันแบบสุดยอดอ่ะคือรสชาติมันกรอบกรอบแล้วบอกว่าเคี้ยวไปมันดีมากครับ
คือเขายังไม่มีคะแนนนะฮะเขาก็เลยเครียด
พยายามหาบ้าไปเรื่อยๆ
อยากจะดูแลตลาดที่เขาดูแลอยู่
แม่พี่เอกชัยเล่นใหญ่ขนาดนี้รสชาติปูอบโอ่งนี่จะดีจริงๆสักแค่ไหนต้องไปพิสูจน์ด้วยการชิมกันแล้วครับ
ครูว่าไงครูส้ม
อร่อยค่ะหนูชอบที่จิ้มซอส
อ๋อที่จิ้มซอสเพราะได้
ว่าหนูว่ามันนัว
อร่อยคุณชาติคุณชาติ
อร่อยครับ
อร่อยเลยไหม
อร่อยเลย
ได้ได้รสชาติตรงไหนบ้างที่ชอบ
ที่ชอบคือมันมันมันเผ็ดเนี่ย
อ๋อมันเผ็ดด้วยจากอะไรนะคุณนิดเครื่องแกง
เครื่องแกงของสูตรจันทบุรีเลยจ้ะ
นี่เห็นไหมเฉพาะหลายเรื่องเลยนะกลิ่นโอ่งมีผลไหมมีผลไหมครับ
มีค่ะก็จะเป็นหอมดินเผาอะจ้ะ
ดูสิมันก็มาลงที่ปูหมดเลยอ้าวคุณนิดติดต่อได้กี่ช่องทางครับ
มีเพจขนมคุณยายของฝากเมืองจันทร์นะคะแล้วก็เพจร้านรสมือจันทร์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เอ็น แปดหกแปดห้า นะคะแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สาม สอง หก สาม เจ็ด นะจ๊ะ
ไปชิมให้ได้นะขอบพระคุณคุณนิดค่ะขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเออก็มีของแปลกๆเนาะคิดขึ้นมาได้หลากหลายอย่างก็เอาสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นของดีๆมารวมกันนะแต่ถ้าดูแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรขายเป็นกล่องอย่างนี้สองร้อยกรัมกล่องละเท่าไหร่ปิดท้ายครับตลาดแตกเชิญครับ
เมนูที่เด็ดครับอย่างปูอบโอ่งที่นำของดีชาวประมงพื้นบ้านมารวมกับผลไม้ท้องถิ่นอย่างมังคุดจนกลายเป็นของเด็ดของดีแล้วปูอบโอ่งกล่องนี้นี่ราคาเท่าไหร่กันแน่ล่ะครับ
ขนมคุณยายอ่ะคนเข้าร้านของฝากคุณยายสังเกตมาตามปั๊มตามอะไรคนจะซื้อของฝากแต่ทีเนี้ยในในร้านของฝากเราลองนึกดูมันมีไหมที่ว่าหยิบมาแล้วสามร้อยมีไหม
ไม่มี
หยิบมาแล้วสามร้อย
ส่วนใหญ่จะเป็นโลมันจะอยู่ประมาณนี้
ผมขอร้อยร้อยแปดสิบได้ไหม
ที่สองร้อย
ร้อยไปปลาย
สองร้อย
ผมผมว่าผมให้กิโลแล้วไม่น่าจะไม่น่าจะถึงแปดร้อยประมาณแปดร้อย
อื
สองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบไม่เกินสองร้อยแปดสิบ
ต่ำสุดอะสองร้อยห้าสิบผมว่านะ
ใช่ใช่
หรือไม่ก็สองร้อย
ข้อนี้ครับทั้งสองตลาดตั้งราคาได้ใกล้เคียงเลยครับแต่ตลาดเรดซิตี้จะคว้าข้อสุดท้ายไปหรือว่าจะปล่อยให้กับทีมแชมป์เหมารวดทั้งสามข้อกันแน่
เอาละเรียบร้อยในเรื่องราวของปูอบโอ่งกล่องละเท่าไหร่สองร้อยกรัมนี้ พร้อมกันทั้งหมดนะครับเปิดราคาเอามาลุ้นกาญจนบุรีสองร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสามสิบแล้วก็สองร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยอยู่หนึ่งท่านคือหนึ่งร้อยแปดสิบเอาแชมป์สองสมัยของเราสองร้อยห้าสิบกับสองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบก็หนึ่งร้อยยี่สิบมาลุ้นกาญจนบุรีกันสองร้อยแปดสิบคุณออยเชิญเลยครับ
งานมันมันเป็นของโอท็อปใช่ไหม
อ่าโอ้นี่จะเป็นโอท็อปเลยครับครับ
ก็อยู่ราคานี้แหละ
ก็อยู่ราคานี้ให้ราคานี้เลยเอาสองร้อยอีกหนึ่งท่านนะแต่ว่าเป็นสองร้อยถ้วนคุณชาติ
เราดูวิธีการทำเขาแล้วก็เป็นสินค้าของฝาก
อืม
น่าจะประมาณนี้จับต้องได้
เอาหลักร้อยเพียงท่านเดียวของกาญจนบุรีคุณอันร้อยแปดสิบตรงกับคุณตรี
หนูเคยแบบที่บ้านคือมันมีการแบบปูอะไรเงี้ยการการดองปูอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าให้ราคาเรท
อ๋อเคยทำอะไรเกี่ยวกับปูมาแล้ว
ใช่ค่ะ
มาแชมป์ของเราดูซิว่าผลจะเป็นยังไงครูส้มก่อนเลยสองร้อยห้าสิบตรงกับคุณสวยนุ่น
ถ้าตามร้านของฝากถ้าเป็นเราอ่ะเหมือนจอดแวะซื้อของอ่ะ จะไม่ค่อยเห็นร้านของฝากที่ราคาสามร้อยขึ้นไป แล้วกรรมวิธีเขายากแล้วก็หลายวันกว่าจะสำเร็จหนูก็เลย
มีราคาพอจะจับต้องได้
ใช่
คุณเก๋หนึ่งร้อยห้าสิบ
มันจะยากตรงกรรมวิธีในการทำใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนวัตถุดิบอะมันมีอยู่แล้วซึ่งเขาเอาตัวที่มันมีอยู่ในนั้นนะคะมาแปรรูปให้มันแบบมันมันใช้ได้นาน
นี่เหตุผลว่าทำไมมันย่อมลงไปอีกนะ
ใช่ใช่
ก็มาเป็นร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะเก๋ก็เลยมองว่าราคาถ้าเป็นโลใช่ไหมคะมันก็ประมาณพันกว่าแต่ถ้าเป็นขีดเนี่ยอยู่ที่ราคาตรงนี้มันน่าจะเหมาะสมแล้ว
อ่านี่คือเหตุผลนะอ่ะคุณจิมมี่ปิดท้ายหนึ่งร้อยยี่สิบมาจากอะไรคะ
ก็วัตถุดิบที่หาได้ในพื้นที่นะครับผมทั้งปูแล้วก็มังคุดด้วยนะครับแล้วปริมาณที่พี่เขาผลิตครั้งหนึ่งในปริมาณที่มากมันก็โอเคครับผม
อ้าวประมาณนี้นะฮะมาปิดราคาไปเลือกครับ เลือกได้หนึ่งครับลุ้นครับจบอย่างไรครับ จบตรงนี้แหละครับแต่จบแบบไหนมาแล้วครับลุ้นพร้อมๆกันเลยเอาแล้วนะฮะปิดท้ายอย่างไรเอาหนึ่งหมื่นมายั่วก่อน ใครจะได้ชูธงตลาดแตกนี้ พร้อมนะครับตั้งราคาเปิดให้หมดเลยค่ะเปิดเข้ามาให้หมดเลยสองร้อย ร้อยห้าสิบห่างกันอยู่ห้าสิบครั้งนี้ ปูกระต่อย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 น่าจะเข้าข้างเราบ้าง
ครั้งนี้ก็คือปรึกษาหารือกัน
คือพยายามจะโยนไปให้คนอื่น
ไม่ไม่พยายามโยนผมโยนเลยแหละพี่ ไม่พยายามโยน
อาจารย์ส่วนตัวส่วนตัวพี่เอกคิดว่าให้เท่าไหร่
ผมว่า
ดูจากอะไรยังไง
มันอยู่น่าจะประมาณตั้งแต่ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบสองร้อยนี่แหละไม่น่าจะเกินนี้
ออกได้หลายทางว่ากันเถอะ
มันต้องตันโจ๊กพี่
อ้าวสองร้อยเอาพี่แป๊ะ ไม่สองร้อยเหรอ
ไม่สองร้อยเพราะว่า
ทำไมชัดเจนขนาดนั้นล่ะ
วิธีการทำจะจะยุ่งยากหลายขั้นตอนมากแต่ว่านี่คือร้านค้าเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยว นะครับมาเพราะฉะนั้นราคาจะไม่สูง โดยเขาต้องการขายปริมาณมากกว่าก็เลยมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ปิดท้ายยังไงจบเป็นอย่างไรนะจะมีหาไหมกาญจนบุรี
หาแน่
หรือสุดท้ายปรบมือให้เขาไปสามศูนย์เลยมาลุ้นเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยเท่านี้ครับ
สองร้อยได้ช่วงหน้ารู้กัน